สวัสดีค่ะ วันนี้มากินข้าว อันนี้ข้าวกล้องนะคะ ข้าวกล้องสามสีมากินข้าว เพื่อสุขภาพมีไข่ต้มด้วยสองฟองค่ะ ไข่ไก่ แล้วก็เป็นปลาส้ม ตัวนี้ห้าสิบบาทนะ อืม น่าอร่อยมาก นี่ค่ะ อืม แล้วมีผัก อืม ปลาร้าดบอง ถั่ว ผักต้มด้วยผักขมนะ ผักขมเนี่ย เนี่ย ปลาร้า กิน ขออนุญาตใช้มือเด้อ ปลาส้ม ตัวใหญ่มาก น่ากิน ตรงท้องตรงพุงปลามันอร่อย เขาทำปลาส้มทอดนี้มาจาก ปลาสวายนะ ถั่วด้วย อันนี้ ยี่สิบบาทนะ กระปุกละยี่สิบบาทปลาร้าบอง ไข่ต้มสิบนาที ไข่ไก่ฟองละห้าบาท ใช้ชีวิตอยู่ที่ พัทยา โอเคอยู่ ขออนุญาตใช้มือเด้อ เฟรดเดินผ่าน
อ๋อ
อืม โอเค คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะ อืมค่ะ ปลาส้ม น่ากินมาก ห้าสิบบาทไม่แพงค่ะ โอเค คลิปนี้แค่นี้ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ